สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังบ้านของพ่อเคนค่ะ เพื่อติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณพ่อเนาะค่ะ ในงวดวันที่ สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็นั่งถาเนาะค่ะนั่งถาแล้วค่ะท่านผู้ชม เพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ ค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ ในงวดวันที่ สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อเพิ่นฝันว่า ลูกเขยเพิ่นเนาะค่ะ อุ้มเด็กน้อยเกิดใหม่มาให้เพิ่นว่าค่ะ อุ้มมาให้เพิ่นเนาะค่ะ อยู่เฮือนเลยเพิ่นว่าค่ะ แล้วคุณพ่อเพิ่นก็อุ้มเอานำเพิ่นว่าค่ะ เป็นเด็กน้อยผู้หญิงเกิดมาใหม่ๆเพิ่นว่าพอเกิดมาแล้วเพิ่นเอามาเฮือนแล้ว เด็กน้อยก็จังไดสร้างเว้าได้ปากได้เพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่าเนาะเว้าได้ปากได้บอกฮ้อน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 ว่าซั่นแล้วก็คุณพ่อเพิ่นก็แปลกใจเนาะค่ะว่าเป็นจังไดเด็กน้อยเกิดมาสร้างเว้าได้เพิ่นว่าค่ะ แล้วคุณพ่อเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ และตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งก็บ่พลาดค่ะ สาวนิ้งก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อเคนพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของพ่อเคนสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อเพิ่นก็นั่งทาแล้วเนาะค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะมื้อนี้สาวหนิงได้ของมาฝากคุณพ่อนำค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ เป็นกล้วยเนาะค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ
เอา
ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังความฝันของพ่อเคนพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ
อ่า
ไปสวัสดีค่ะพ่อเคนค่ะ
อ่า อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเคนครับ สวัสดีครับ
ครับอ่า
ค่ะ มื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อเคนเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะพ่อเคนฝันจังไดนอเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยว่าซั่นเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
อืม เดี๋ยวฝันว่าลูกเขย
ค่ะ
อุ้มอ่าเล็กน้อยมาให้
ค่ะ
บ้านนี่มันเอาผ้าแพร่คนคนหนูนั่นตุ่มมา
ค่ะ
มาอาพ่อเพิ่นว่ามันยืนให้
ค่ะ
ห่วยจังไดน้อนี่น้อว่าก็เลยอุ้มเอา
ค่ะ
อ่าอุ้มอุ้มมาแล้วบ้านนี้อ่าบ้านนี้เพิ่นก็อยู่อยู่ในห้องหมดเลยลูกเขย
อืม
อยู่ในห้อง
เออเพิ่นเพิ่นคือคือเพิ่นยามมองยามหยังนี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ
ว่าเนี่ยโอ้ยมันบ่เมื่อง่ายหรอกนี่ว่าอุ้มอุ้มเล็กน้อยอยู่ก็เลยอุ้มมาอุ้มมาเฮียน
ค่ะ
อุ้มมาเฮียนก็ย่านมันหิวข้าวบาดนี้ก็เลยว่ายายยายอันต้มข้าวนี่เป็นหยังล่ะนั่นอันเที่ยนี่นางหิวข้าวว่า
ค่ะ
เอามาให้ไสล่ะเพิ่นว่าโอ้ก็พออยู่โอ้เอาให้ว่า
อืม
เออ เออเออเพิ่นว่าบาดมันก็ ลุกโค้งเชงออกแล้วบาดนี่ ลุกโค้งเชงขึ้นบาดนี่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเพิ่นว่า ผ้าแพร่คนหนูน่ะเพิ่นก็ เพิ่นก็คุยออก
อืมครับ
อืมเป็นผู้หญิง
ค่ะ อืม
ครับ
อืมที่แรกบ่ฮู้ว่าผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
อืม บาดที่เอาผ้าแพร่ออก ปลาโตกันลนอยู่เป็นผู้หญิงว่ะ
อืมเป็นผู้หญิง
ค่ะ
เออว่า ยังน้อยๆนึงหรอกแต่ว่าหันเว้าเป็นด่ะ
ค่ะ อืม
เออแต่กี้ยังน้อยๆนะเว้าบ่เป็นล่ะตอนเอามาให้
ค่ะ
อาเอามาหอดเทียนน่ะมันว่าฮ้อนฮ้อนว่า เออ คุยผ้าแพร่เอ่ออ่าม้วนตุ่มออก
ค่ะ
หัว จังได๋น้อยเนาะว่า มันก็บ่ให้บ่ฮ้องเลย
อืม
เออ
มันจั่งใดต่อคะคุณพ่อ
เออว่าก็เลยว่า ฉันตัวอันเฮาก็เลี้ยงเอาตัวอันมันเอาให้ว่า
ค่ะ
ว่าลูกเอาให้นะ
ค่ะ
อันน่ะ มัน ก็บ่ได้ว่าจังซั่นจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
เออ ก็เท่านั้นล่ะความฝันนั่น
อืม
ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นก็ฝัน
เออ
สั้นๆครับ
ฝันบ่ยาวเนาะค่ะคุณพ่อ
เออ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็ เป็นปริศนาอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
เป็นเป็นคือเก่าเป็นคือเก่าล่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า
เออ
งวดที่แล้วเนาะค่ะ คุณพ่อก็ฝัน
เออ
ฝันเป็ดออกไข่เนาะค่ะ
เออ
ตื้นๆกะตีบ่เข้าเนาะคุณพ่อเนาะ
เป็ดออกไข่
เป็ดออกไข่ห้าหน่วย
เออ เออ
ออกมาห้าโตว
นั่นน่ะ
ตายไปสี่ตัวเหลือตัวหนึ่ง
เออ
ครับ
กะตีบ่ถือค่ะท่านผู้ชม
ฮ่าฮ่า
ค่ะ เป็นปริศนาค่ะ
เออ
ค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ
เออ
ตีซอยกันอีกค่ะ
ครับ
เออ
แต่ว่า สาวนิ้งนี่สิให้คุณพ่อตีให้ก่อนเนาะค่ะ
เออ
ว่าคุณพ่อนี่ เป็นความฝันของคุณพ่อ คุณพ่อสิตีตัวใด คุณพ่อสิให้ตัวใดแน่
เดี๋ยว สิว่างเด้เด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
เออคันสมมุติว่า เจ้ายังใสจังว่าคิดว่า
แล้วบ้านเลขที่เหรอคะคุณพ่อ
บาดนี้เป็นหนึ่งแล้วบาดมันเป็นผู้หญิงผู้หญิงก็น้ำสี
ค่ะ
เออ ก็สี่หนึ่งนั่นแหละ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
เออสี่หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่ง
ครับ
เออ
ค่ะ แล้วเลข
บาดนี้ คันคือสิเอา อุ้มใส่บ่
ครับ
ค่ะสามโตวเหรอคะ
เอาอุ้ม อุ้มอุ้มใส่สามตัวนี่เอา อุ้มเป็นห้าบ่
ครับ
เอาห้าสี่หนึ่งบ่
ห้าสี่หนึ่ง
หาสี่หนึ่งคุณพ่อมักบ่หาสี่หนึ่ง
เออ
ห้าสี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง
มาคัน
อุ้มนี่เป็นหาเนาะคุณ
สี่
เออเออ
พ่อเนาะ
ครับ
บ้านนี้ผู้หญิงน้ำสี่
นั่นน่ะ
ครับ เล็กน้อย
บ้านเด็กน้อยก็น้ำหนึ่งอยู่แล้ว
เล็กน้อยเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
ห้าหนึ่งสี่หรือจะเป็นห้าสี่หนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
เออเออนี่ล่ะ
กลับหน้ากลับหลังครับ
ค่ะ
เออ
บ้านบ้านเลขที่คุณพ่อล่ะคะ
บ้านเลขที่ก็หนึ่งสองสี่บาทน่ะ
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่เนาะค่ะ
เออ
เพราะว่าเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นอุ้มเด็กน้อยมาเรือนเนาะครับเนาะ
บ้านเลขที่หนึ่งสองสี่
เออ
ก็
อืม
อาจสิมีบ้านเลขที่บ้านเลขที่มาเกี่ยวข้องนำ
เออ
ค่ะ
ครับ
และ
หนึ่ง หนึ่งสองสี่
ค่ะหนึ่งสองสี่อายุของคุณพ่อล่ะคะ
ครับ
อายุก็หกหกสิบห้า
หกสิบห้า
อายุหกสิบห้าเพราะว่าคุณพ่อนี่
เออ
เพิ่นเกิดศูนย์หนึ่ง
เกิดศูนย์หนึ่ง
แม่นบ่ครับ
เออเกิดศูนย์หนึ่ง
คุณพ่อเพิ่นเกิดศูนย์หนึ่งเนาะครับเนาะ
เออ
เกิดศูนย์หนึ่งอายุก็หกสิบห้าปีเนาะคุณพ่อ
ครับศูนย์หนึ่งครับ ครับ
เออ
ค่ะอายุนี่ก็สำคัญได้คุณพ่อ
นั่นล่ะ
เพราะว่าเขาอุ้มเด็กน้อยมาให้พ่อ
เพราะว่า ครับ
เออ
เขาอุ้มมาให้เนาะค่ะ
นั่นล่ะ
อายุพ่อนี่ก็สำคัญ
ครับ
แล้วก็อุ้มมาให้อยู่เฮือนพร้อม
อุ้มบ่มันบ่อยู่เรือนไดแต่ว่าจัก
อุ้มอุ้มมาให้อยู่แล้วครับพออุ้มมาเฮือน
คล้ายๆอยู่นำห้วยนำห้องไป
ค่ะ
ครับครับ
ซั่นน่ะ
แต่คุณพ่ออุ้มมาบ้านเด้
แต่ว่าหั้นอุ้มอุ้มมาบาดนี้
ค่ะอุ้มมาไว้บ้าน
อืมอุ้มมาเฮือน
เออ
เนาะค่ะ
เออ
อุ้มมาไว้บ้าน
เอ๊ะ
เราพันคิวของเราอยู่
เออ
คุณ
คนยังห้องกากกากหมู่บ้านนี่อีก
อุ้มมาไว้บ้านเนาะค่ะ
เออ
แล้วก็
ครับเรียบร้อยเข่าแท้ๆครับเข่าแล้วครับ
เข้าแล้ว ค่ะท่านผู้ชม
ฮะ
เลข
เข้าแล้วค่ะ
เลขคุณพ่อเข่าแล้วครับผม
<laughs>
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันนี่ล่ะพยายามเบิ่งอันอ้อมแอ้มนี่ล่ะ
ค่ะ
เออ
ไปมองใดถ้ามีเสียงแตรบีบดังจังซี่
ครับ เข่าแน่นอนครับผม
ช่วงเว้าคลิปนี่เข้าปังๆเลยค่ะ
อ่า
จะได้จะได้ไปยุดหนุนอันรถตลาดเพิ่นอยู่ครับ
ค่ะ แล้วหนึ่งหานี่คุณพ่อว่าจังไดนอ
<laughs> ฮะ
มักบ่หนึ่งหาอุ่มก็เป็นหา
เล็กหน่อยเป็นหนึ่งอุ่มเป็นหาหนึ่งหาหาหนึ่ง
คือคือสิไปหันบ่มันขึ้น
ครับ
ขึ้นก็เป็น
ครับ
เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ครับ
ติดไว้นำแน่ก็ดีเนาะ
กันไว้ก่อนนะครับเพราะ
เออ
ค่ะ
ว่างวดบางหันนี้แปดหา
เออ
ผาดครับผมงวดนี้จะบ่ให้ผาดครับผมต้อง
นั่นล่ะหนึ่ง
ตีเอาให้เบิดครับ
หนึ่งสี่หนึ่งห้านี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เออกันไว้นะ
ครับกันไว้เนาะครับ
กันไว้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
เออ
เล็กหน่อยน้ำหนึ่ง
เออ
อุ่มกะตีเป็นหาเนาะครับ
ค่ะ
นั่นน่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
เฮากันกันไว้
บ้านเลขที่ของคุณพ่อนี่ก็งามอยู่เดะ
หนึ่งสองสี่นาะครับว่าหนึ่งสอง
เออ
ค่ะ
สี่
มันก็มันก็น่าน่าเคลียร์คลายความฝันนี่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
เออ
แต่คุณพ่อนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่น
กะ
เออ
ครับ
แต่ตียังเทื่อตีเอาบ่เป็น
ครับ
อืม
ค่ะ
กะให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ครับผมทุกคู่ทุกคนครับผมตีซอยกันเนี่ยเด้อครับเด้อเพราะว่าแต่ละคนก็ตีความฝันแปลความฝันบ่คือกันเนาะครับเนาะ
อืม
ถ้าท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ท่านใดมีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้ก็บ่เป็นหยังครับผมสามารถซอยกันตีคอมเมนต์ใต้คลิปซอยกันครับผม
ค่ะค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
มันก็บ่ได้บ่มีแล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะขอให้เข้าขอให้ปังเนาะค่ะ
เออ เออ เออ
โชคดีต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะ
นั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะขอบคุณค่
อ่า
ขอบคุณครับ
ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเคนค่ะพ่อเคนเพิ่นกับฝันค่ะเพิ่นฝันว่าลูกเขยเพิ่นเนาะค่ะอุ้มเด็กน้อยผู้หญิงมาให้เป็นเด็กน้อยทารกเพิ่นว่าค่ะอุ้มมาให้เพิ่นอยู่ห้วยอยู่ห้องพุ่นละเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็อุ้มมาบ้านค่ะอุ้มมาไว้บ้านเนาะค่ะมาเลี้ยงอยู่บ้านค่ะค่ะพออุ้มมาไว้แล้วคุณพ่อเพิ่นว่าเด็กน้อยที่เกิดมาใหม่เป็นจังไดคือสร้าง เว้าได้เพิ่นว่าค่ะเว้าได้ว่าฮ้อนฮ้อนฮ้อนว่าซั่น เอาผ้าเอาแพรที่ห่มออกจากโตเนาะค่ะแล้วก็ลุกขึ้นย่างเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ และเป็นเด็กน้อยผู้หญิงเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แล้วคุณพ่อเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เลขตัวนั้นก็คือหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่เป็นบ้านเลขที่ของคุณพ่อเนาะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นเอา เด็กน้อยมาไว้บ้านเนาะค่ะ อุ้มเด็กน้อยมาไว้บ้านค่ะ แล้วก็เป็นห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่หนึ่งเลขสามตัวเนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝัน อุ้มนี่ก็เป็นห้าเพิ่นว่าค่ะเด็กน้อยนี่น้ำสี่น้ำหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ใส่ห้าสี่หนึ่งค่ะ แล้วก็หกห้า หกห้าเลขสองตัวเนาะค่ะเป็นอายุของพ่อเคนค่ะพ่อเคนอายุหกสิบห้าปีค่ะ ค่ะแล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งห้าเป็นเลขตีจากฝันค่ะ เพิ่นว่าอุ้มก็เป็นห้าเพิ่นว่าค่ะ เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเพิ่นก็ได้ใส่หนึ่งห้าเนาะค่ะหนึ่งสี่หนึ่งสี่ค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ เด็กน้อยน้ำหนึ่งน้ำสี่เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยใส่ให้หนึ่งสี่เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งหกเป็นตัวกันเนาะค่ะ ตีจากฝันค่ะ เด็กน้อยเป็นหนึ่งเพิ่นว่าผู้ชายนี่น้ำหกเพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าผู้ชายอุ้มเด็กน้อยมาเนาะค่ะ มานํกันค่ะ ก็เลยเป็นหนึ่งหกหกหนึ่งก็ได้ค่ะท่านผู้ชมกลับนำก็ได้ค่ะเนาะค่ะ เป็นหนึ่งหกหกหนึ่งค่ะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมว่าเด็กหนึ่งกับเด็กเจ็ดเป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะท่านผู้ชม เด็กหนึ่งกับเด็กเจ็ดเป็นตัวเดียวกัน เด็กหกกับเด็กเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ อาจจะกลับหัวกลับหางได้เนาะค่ะ อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับ อย่าลืมหมุนเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัดกลับหมุนนำค่ะ กันไว้เนาะค่ะ บางคนซื้อเลข บ่กลับเนาะค่ะย่านเบิดหลายบัดออกมันมาออกตัวกลับก็มีค่ะ ค่ะ บางคนซื้อเลขสามตัวบ่ตัดค่ะ แต่บัดมันมาออกมันมาออกตัวถ่ายสองตัวเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางที่สาวนิ้งเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อเคนเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นปีเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่เบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบโดยเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ ไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้โชคดีสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณค่ะ